สวัสดีครับ มาต่อตอนที่ สอง ครับ ตัวอย่างการสร้างฟอร์มคิดค่าส่งสินค้าโดยใช้ javascript เข้ามาช่วยนะครับอ่ะหน้าจอที่เห็นในตอนนี้ครับ นี่คือโค้ดที่จะแจกนะครับให้ไปต่อยอดนะครับ ในคลิปนี้พาทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแนะนำโค้ด พาเขียนโค้ดเพิ่ม พาไปใช้กับภาษา PHP แล้วก็แนะนำนะครับว่าเอาไปใช้กับระบบอะไรนะครับ ส่วนตัว source code เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แต่คุณต้องดูคลิปก่อนนะ เพราะว่าในคลิปจะบอกว่าคุณต้องเขียนอะไรเพิ่มตรงไหนยังไงนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรามาดูหน้า run ก่อนครับ ก็คือหน้าที่แสดงผลในตอนนี้นะครับผมหน้าตานี้ครับ พาใช้ Bootstrap เวอร์ชันสี่จุดหก นะครับ Tag Table ครับอ่ะนี่ครับ แล้วก็พวกฟอร์มต่างๆ พาใช้ Bootstrap เวอร์ชันสี่จุดหก นะครับ ทีนี้ครับ รายการสินค้าเนี่ย สมมุติว่าเป็นรายการสินค้าที่มาจากการ add to cart หรือว่าเอาสินค้าเข้าไปในตะกร้า เพื่อต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ หรือว่าหน้ายืนยันการสั่งซื้อนะครับ เสร็จแล้วครับ เมื่อเราได้ราคารวมของสินค้าทั้งออเดอร์แล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปครับ วิธีการส่งสินค้านะครับ ในหน้าจอตัวนี้ผมมีตัวอย่างให้แค่หนึ่งอันนะครับเดี๋ยวจะพาเขียนโค้ดเพิ่มอีก สามถึงสี่ อันนะครับผมอย่างเช่น ราคาสินค้ารวมคือ สองพัน บาท เลือกวิธีการส่งแบบธรรมดา ห้าสิบ บาท ก็จะเอา สองพัน มาบวกกับ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ราคารวมออกมานะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราไปดูในส่วนของโค้ดอ่ะนะครับ นี่คือส่วนของโค้ดครับอ่ะนะครับ โค้ดที่จะแจกไปนะครับ อย่างที่บอกครับ จะแปะลิงก์ตัวเข้าไปดาวน์โหลดโค้ดเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เราสามารถ run เป็น .html แล้วก็นะครับ save เป็น .html แล้วก็ run ได้เลยนะครับผมอ่ะทีนี้ครับมาดูส่วนประกอบนะครับ บล็อกนี้ครับเรียกใช้ ซี เอส เอส จาก Bootstrap เวอร์ชันสี่จุดหก แล้วก็ในบล็อกนี้ครับคือคือตัว javascript ที่เอามาคำนวณนะครับ ที่เราจะเขียนเงื่อนไขเพื่อเอาราคารวมของสินค้า แล้วก็มาคำนวณกับค่าส่งอ่ะต่อมาครับในส่วนของ body ครับก็จะเรียกใช้ grid system ครับ div class container div class row div class col ต่างๆอ่ะนี่ครับ ส่วนที่แสดงตัวอย่างฟอร์มคิดค่าส่งสินค้าด้วย javascript นะครับ ใช้ class alert นะครับอ่ะใช้ class alert เพราะว่ามีสีสันมาให้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับโค้ดทุกส่วนเนี้ยคุณปรับแต่งเพิ่มเติมได้หมด ต่อไปครับ tag table นะครับหรือว่าตาราง ตารางนี้ครับสมมุติว่าเรามีการสั่งซื้อสินค้านะครับผมก็จะมีรายการสินค้าที่เราสั่งซื้อเข้ามาโชว์ในหน้านี้ในตารางนี้นะครับผมอันนี้โชว์แบบ เอช ที เอ็ม แอล แบบง่ายๆนะครับผมคนที่จะไปใช้กับภาษา PHP นะครับคุณก็ query ข้อมูลมาจาก การสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็มาแสดงในตารางแบบนี้ แล้วก็ต่อจาก tag table ก็จะมีฟอร์มครับ อ่าฟอร์มที่บอกว่าให้เลือกวิธีส่งสินค้าแล้วก็ราคารวม นะครับก็คือตรงนี้เอง อ่ะลอง refresh นะครับถ้าคลิก confirm order เลย นะครับผมคลิก confirm order เลย นะครับผมอ่ะ confirm พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับมันก็จะไม่ ส่งไปให้เราก็ต้องเลือกก่อน นะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นครับขอแก้อ่า button กันเลย นะครับ confirm order นะครับทีนี้ครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับถ้าใครได้ดูคลิปแล้วนะครับผมจะมีส่งแบบสามแบบด้วยกันก็จะมี ส่งธรรมดาส่งลงทะเบียนแล้วก็ ems นะครับผม อ่ะทีนี้ครับผมจะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นส่งแบบ Query นะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้เรามี input type radio นะครับตรงนี้คือ input type radio นะครับที่เป็นกลมๆแบบนี้ นะครับผมอ่ะ ต่อไปครับเราจะเพิ่มเข้ามานะครับเราจะเพิ่มขึ้นมานี่ครับ คัดลอกมาเลยครับ ในบล็อกนี้นะครับ ที่เป็นบล็อกเลือกวิธีส่งสินค้าใน core เอส เอ็ม ซี อ่ะแล้วก็วาง นะครับใช้ name เหมือนกันนะครับในการ ใช้ input type radio นะครับถ้ามันมีหลายตัวเลือกคุณต้องใช้ name เหมือนกันหรือว่าชื่อเหมือนกันแต่ ไอ ดี ต้องแตกต่างกันอ่ะผมสมมติว่าตัวนี้เป็น ไอ ดี ems สอง ไอ ดี ใช้ทำอะไรนะครับใช้เอาไป ทำงานร่วมกับ javascript เพื่อคำนวณนะครับว่าถ้าผู้ใช้คลิกส่งเลือกส่งสินค้าแบบไหนก็เอาราคานั้นไปคำนวณกับราคารวมของสินค้านะครับผมอ่ะต่อไปครับ ในการ ส่ง Event ไปใช้กับ javascript ของ input type radio เราจะใช้ on change นะครับเราจะใช้ on change นะครับแล้วก็ส่งไปที่ฟังก์ชัน sum อ่ะตรงนี้เดี๋ยวอธิบายทีหลัง ต่อไปครับ value ที่เราส่งไป สมมุติว่าเป็นเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทส่งแบบ ลงทะเบียน นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบบาทด้วยนะครับผมอันนี้เป็นราคาสมมุตินะครับความเป็นจริงอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็ขึ้นกับนโยบายร้านค้าว่าคุณจะคิดราคายังไง อ่ะ save refresh ครับ อ่ะเห็นไหมครับมาแล้วครับเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าเราคลิกนะครับผมจะยังไม่มาเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปสร้างเงื่อนไขใน javascript นะครับจะมาเฉพาะตัวที่เป็นห้าสิบบาท เห็นไหมครับถ้าคลิกตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก อ่า สองอันนะเพิ่มมาอีกสองอัน นะคัดลอกเพิ่มมาเลยครับนี่ครับ อ่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี ems สามนะครับ ไอ ดี ห้ามชนกันนะครับ แล้วก็อ่า value เป็นหนึ่งร้อยบาท ส่งด่วนอ่า ems อ่าสมมุตินะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท นะครับผม อันสุดท้ายครับอ่าก็เป็น ไอ ดี ems สี่ นะครับ name ต้องเหมือนกันนะครับ name ต้องเหมือนกัน ถ้า name ไม่เหมือนกัน มันจะคลิกได้หลายตัวเลือก นะครับผมนี่ครับตรงช่อง name ตรง attribute name นะครับ ต้องชื่อเหมือนกันเป๊ะทั้ง สี่ ตัว นะครับ ไอ ดี ห้ามตรงกัน value ห้ามตรงกันนะครับผม ต่อไปครับ value ครับ อ่ะ เมื่อกี้ร้อยหนึ่งแล้ว ทีนี้สมมติว่า อ่าเป็น Curry นะครับ เป็น Curry ครับ อันนี้สมมุตินะครับผม ส่งด้วย Curry นะครับผมถ้าคุณมีตัวเลือกมากกว่านี้นะคุณก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้ครับเรามาดูผลลัพธ์กันครับ เห็นไหมครับ มีเพิ่มมาแล้วครับ ธรรมดา ห้าสิบ ลงทะเบียน เจ็ดสิบ ems ร้อยหนึ่ง Kerry หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอ่ะนะครับคลิกที่เพิ่มเข้ามาไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับทำงานได้เฉพาะตัวที่ ห้าสิบ บาท นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ กลับไปเช็คโค้ดครับ นี่นะครับ ทุกตัวเป็น on change นะครับ on change แล้วก็ส่งไปทำงานที่ฟังก์ชัน sum นะครับ ไอ ดี ของแต่ละตัวต่างกันนะครับ มีตั้งแต่ ems หนึ่ง ไปจนถึง ems สี่ นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อ ไอ ดี ให้ดูง่ายนะครับ ความเป็นจริงคุณอาจจะไปตั้งชื่อที่มันเหมาะกับระบบคุณมากกว่านี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ send type นะครับ ก็คือชื่อของ input type radio นะครับผมคุณอาจจะตั้งชื่อเป็น rate ems หรืออะไรก็ได้นะครับ ตามที่คุณเข้าใจนะครับผมหรือว่าตาม หน้างานที่ใช้งานจริงนะครับผมอันนี้ผมพาตั้งได้ง่ายนะครับ โค้ดที่ได้ไปนะครับ ไม่ต้องตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไปแก้ตัวแปรแก้พูดอะไรได้หมด นะครับผมแต่ก่อนอื่นคุณต้องทำตามผมให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ อ่ะ step ถัดไปครับ run ออกมาได้ตามนี้นะครับ ตอนนี้คำนวณได้แค่เดียวครับ ห้าสิบ บาท ตัวอื่นยังคำนวณไม่ได้นะครับ ต่อไปเราจะไปยุ่งกับ javascript นะครับ ตัว javascript ของเรานะครับผม อยู่ใน บล็อกนี้ครับ นะครับ อยู่ในบล็อกนี้นะครับอ่ะ นี่ครับฟังก์ชัน sum ของเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับผมฟังก์ชัน sum นะครับที่มีการส่ง on change มานะครับ on change มาในฟังก์ชัน sum เห็นไหมครับ อ่านะครับผมทีนี้ครับ อ่าใครที่มีพื้นฐาน javascript อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเข้าใจ แต่ใครก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำเวิร์กช็อปกับผมไปเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาครับเราอยู่ในฟังก์ชัน sum นะครับ อ่าต่อไปเราจะประกาศตัวแปร นะครับประกาศตัวแปร ในภาษา javascript นะครับ ถ้ามีคำว่า var ข้างหน้าคือการประกาศตัวแปร นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับผมประกาศตัวแปรชื่อว่า price total price total คือราคารวม นะครับ ซึ่งตรงกับตรงนี้ครับ สองพัน บาทนะครับ อันนี้คือผมใส่ตัวเลขเข้าไปตรงๆนะครับ ซึ่งหน้างานคุณก็ต้องมาถ้าใช้กับภาษา PHP นะครับ คุณก็ต้อง echo ตัวแปรนะครับ ที่คุณมาจากหน้าตะกร้าสินค้าของคุณ นะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาประกาศตัวแปร grand total นะครับ ที่รับค่ามาจาก get element by ไอ ดี นะครับผมก็คือ นี่ครับจะมาแสดงตรงนี้ครับก็คือราคารวมนั่นเอง นะครับจากราคารวมนั่นเองนะครับผมต่อมาครับเงื่อนไขครับเงื่อนไขอ่ะนี่ครับ เงื่อนไขแรกครับในภาษา javascript นะครับผม document get element by id ems หนึ่ง check อ่านะครับใน input type radio ถ้ามีการคลิกเข้าไปเขาเรียกว่า check นะครับเขาเรียกว่า check นะครับผมถ้า ems หนึ่ง check นะครับหรือว่า ems หนึ่ง ก็คือ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี แบบห้าสิบ บาทเนี่ยถ้ามีการเช็คหรือว่าการคลิกเลือกเข้าไป นะครับถึงจะส่งไปทำงาน นะครับผมอ่ะนี่ครับเราก็มาประกาศตัวแปร ems หนึ่ง เท่ากับ document get element by id นะครับรับ value มาจากการคลิก นะ value ที่ส่งมาคือ ห้าสิบ บาท นะครับจากนั้นเรามาประกาศตัวแปร result นะครับเท่ากับ parseInt นะครับเอาตัวแปร price total ก็คือนี่ครับ สองพัน บาท นะครับตัวแปร price total ก็คือ สองพัน บาทนี้ครับ มาบวกนะครับ กับ ems หนึ่ง นะครับซึ่ง ems หนึ่ง คืออะไรก็คือ ห้าสิบ บาท อ่ะไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูโค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ ems value ที่ส่งมาหรือว่าค่าที่ส่งมาคือ ห้าสิบ บาท นะครับค่าที่ส่งมาคือ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเราก็เอา สองพัน ไปบวกกับ ห้าสิบ บาท จากนั้นนะครับก็ส่งค่าไปแสดงที่ตัวแปร grand total นะครับส่งค่าไปแสดงที่ ไอ ดี grand total ซึ่ง ไอ ดี grand total อยู่ไหนครับ ก็คืออยู่ในนี้ครับนะครับ input type ตรงนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ไอ ดี grand total ที่เราจะส่งมาแสดงข้อมูลนะครับ แสดงราคารวมนั่นเองนะครับอ่ะ refresh อีกรอบหนึ่งคลิกส่งแบบ ห้าสิบ บาท ธรรมดา ห้าสิบ บาท เห็นไหมครับ เอา สองพัน บวกกับ ห้าสิบ ได้ สองพันห้าสิบ บาท นะครับผมอ่ะทีนี้ครับเราจะทำให้อีก สาม input type radio เนี่ย มันคำนวณได้ทำงานได้นะครับผม อ่ะนะครับคลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งนะครับอ่ะนะครับคนที่เขียนโปรแกรมเข้าใจว่าถึงคุณจะได้โค้ดตัวอย่างจากที่ไหนไป คุณก็ต้องไปปรับแต่งให้เข้ากับงานของคุณอยู่ดี นะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ออกแรงกันนิดหนึ่งนะครับผมเงื่อนไขต่อไปครับจะใช้ else if ครับ Elif อ่านี่ครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นครับผมขอคัดลอกมาเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ นะตามที่ไฮไลท์นะครับเห็นไหมครับตามที่ไฮไลท์นะครับ คัดลอกมา อ่ะ แล้วก็มาวางนี่ครับไฮไลท์นี่ครับแล้วก็วาง ให้ได้แบบนี้ นะครับผมอ่ะไม่ติดกันก็ได้อ่ะจะได้ดูง่าย อ่ะนี่ครับ อ่ะใช้ elif เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่สองนะครับต่อไปครับ เปลี่ยนจาก ems หนึ่งก็เป็น ems สอง นะครับมีตรงไหนบ้างครับอลองดับเบิลคลิกดูเห็นไหมครับที่มัน เป็นสี่เหลี่ยมให้นะครับ ในฟังก์ชัน if elif นะครับเปลี่ยนสี่ที่ด้วยกันนะครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นสองครับค่อยๆเปลี่ยนครับทีละบรรทัดครับ จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะครับ อ่ะนี่ครับจะได้คำนวณถูกต้องนะครับ อ่ะนะครับดับเบิลคลิกดูครับ ems สองนะครับ ตัวโปรแกรมที่ผมใช้เขียนเนี่ยคือตัว Sublime Text นะครับซึ่งคุณใช้ตัวที่คุณถนัดได้เลยนะครับตัวเขียนโปรแกรมไม่ได้จำกัดนะครับ อ่ะไม่ได้ fix ว่าต้องใช้ตามผมเสมอไปนะครับ อ่ะทีนี้ครับ เราเพิ่มเงื่อนไขที่สองเข้าไปแล้วสำหรับ ems ตัวที่สอง ไอ ดี ที่สองนะครับอ่ะลอง save refresh ดูผลลัพธ์ครับ อ่ะนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เจ็ดสิบ บาทมาแล้ว ห้าสิบ บาทก็มาแล้ว นะครับผมเจ็ดสิบ บาทก็มาแล้วห้าสิบ บาทก็มาแล้วนะครับผมอ่ะยังเหลืออีกสองอันก็คือหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบยังไม่มีการส่งค่ามานะครับผม เราก็ทำเหมือนกันเลยครับ ไฮไลท์ครับ อ่ะไฮไลท์นะครับแล้วก็วาง อ่ะวางนะครับปิดปีกกาเกินครับ อ่ะนี่ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสาม อ่ะนี่ครับเปลี่ยนเป็น ems สามนะครับให้ตรงกับ ไอ ดี ที่เราใส่เข้าไป อันสุดท้ายครับอ่า อ่าปีกกาเกินเช็คปีกกาด้วยนะครับ ก็เป็น ems สี่ อ่ะก็วางกันแบบนี้เลยครับ อ่ะนี่ครับผม อ่ะเช็คนิดนึงครับ ems หนึ่งครบถ้วนไหม ไอ ดี ems สองครบถ้วนไหม ไอ ดี ems สามครบถ้วนไหม ไอ ดี ems สี่ครบถ้วนไหมนะครับผมอ่ะนี่นะครับ จากนั้นครับ save refresh ดูผลลัพธ์ครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูครับ อ่ะห้าสิบบาทนะครับ อ่ะรวมเจ็ดสิบบาทนะครับรวมหนึ่งร้อยบาท รวมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมครับทำงานได้แล้ว นะครับทำงานได้แล้วนะครับผมอ่ะใครไม่ทันก็นะครับกลับไปดูใหม่นะครับหลักๆก็ นะครับเพิ่ม input ขึ้นมาอีกสามอัน ใส่ ไอ ดี คนละอันชื่อเหมือนเดิม นะครับ on change sum เหมือนกัน value คนละอันกันนะครับอ่ะมีตั้งแต่ห้าสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมซึ่งตรงนี้คุณก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมตามหน้างานได้เลย นะครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมตามหน้างานได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขนะครับในการรับค่าตรงนี้นะครับในการรับค่าตรงนี้นะครับผมอ่ะนี่ครับ รันผลลัพธ์ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับผมก็จะได้ราคารวมออกมาแล้ว อ่ะใน step ถัดไปนะผมบอกว่าพาเอาไปใช้กับ ภาษา PHP นะครับเราจะลอง action แล้วก็ส่งค่ามาดูครับว่ามันมีการส่งค่าอะไรมาบ้างนะครับผมอ่ะส่งค่าอะไรมาบ้าง นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราไปที่ XAMPP htdoc อ่ะนี่ครับ แล้วก็คุณก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับใน htdoc นะครับผม อ่ะผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า ems อ่ะ โฟลเดอร์ ems นะครับ ผมลากมาใส่ในโปรแกรม Sublime Text ตัวเดียวกัน อ่ะแล้วก็ผมคัดลอกโค้ดทั้งหมดไปเลยนะครับ แล้วก็ มาสร้างไฟล์ใหม่ในโฟลเดอร์ html นะครับ ตั้งชื่อว่า index dot php อ่ะวางไปครับ ตั้งชื่อว่า index dot php อ่ะนี่ครับไว้ในโฟลเดอร์ ems นะครับอ่ะคลิก save ครับ อ่ะถ้าขึ้นแบบนี้ครับ คลิก use dot php อ่ะนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราก็ลองรัน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash ด้วย ems ก็คือชื่อโปรเจกต์ของเรา นะครับ มันก็จะโชว์หน้าฟอร์มนี้ให้เลยนะครับอ่ะลองรันดูครับ อ่ะนี่ครับ อ่านะครับผมมาแล้วครับ ทีนี้ครับเราจะลอง action ไปดูครับ แล้วก็ลอง print underscore r method post ออกมาดูครับว่ามันมีการส่งค่าอะไรมาบ้างนะครับผม อ่ะส่งอยู่ในไฟล์เดียวกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราเซฟเป็น index dot php แล้ว นะครับอ่ะผมจะยังไม่พิมพ์อะไรเพิ่มนะครับ ต่อจากอ่าโค้ดบรรทัดที่แล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดแท็ก php นะครับ เพื่อ print r ดูครับว่า มันมีการส่ง input อะไรมาบ้าง แล้วก็ input แต่ละอันมีอะไรบ้าง นะครับผม อ่ะ php นะครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไขครับ if isset นะนะครับ if isset คืออะไร if isset isset นะครับ เอาไว้เช็คว่ามีการส่งตัวแปรนี้มาใน บล็อกเงื่อนไขนี้หรือเปล่า นะครับผมอ่ะนี่ครับ เราก็จะใช้ input post แล้วก็อ่ะ ขอสักหนึ่ง input นะครับอ่ะ name ชื่อว่า grand total อ่ะนะครับ เราจะเช็คว่า มี input ที่ชื่อว่า grand total ส่งมาหรือเปล่า นะครับ ในปีกานี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ enter เยอะๆครับ ไม่ต้องไปห่วงบรรทัดนะครับ สเต็ปต่อไปครับ Action ครับอ่าอันนี้ลบทิ้งไปก่อน นะครับลิงก์เมื่อกี้คือเข้าไปคอร์สออนไลน์ของผมนะครับลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ อ่า action นะครับเราไม่ต้องส่งไปที่ไหนครับเป็นค่าว่างแบบนี้เลย นะครับเป็นค่าว่างแบบนี้เลย กลับมาที่ PHP ของเราเหมือนเดิมครับ อ่าใช้ echo pre นะครับเพื่อให้ตัว print r ของเรานะครับมัน แยกแต่ละ input นะครับให้แสดงแค่หนึ่งบรรทัด อ่ามีแท็กเปิดมีแท็กปิดนะครับอ่าเราใช้แท็ก เอช ที เอ็ม แอล ในภาษา PHP นะครับเราก็ต้อง echo แล้วก็ตรงกลางก็คือ print r print underscore r นะครับนะผมชอบพูดสั้นๆนะครับผม แล้วก็ เราส่งมาเป็น method post นะครับผม ปิด semicolon ให้เรียบร้อย นะครับนี่นะครับ รู้ได้ไงว่าส่งมาเป็น method post นี่ไงครับ method post นะครับ action เป็นค่าว่าง ไม่ต้อง action ไปที่ไฟล์ไหน action ให้อยู่ในไฟล์เดียวกันเลยนะครับผม อ่ะ refresh นิดนึงครับ คลิกส่งแบบแพงสุดเลย query นะครับ ความเป็นจริงอาจจะถูกกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุตินะครับอ่ะคลิก confirm order อ่ะเห็นไหมครับ ข้อมูลที่ส่งมานะครับ sent type ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือเลือกแบบ query แล้วก็ grand total นะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือราคารวม นะครับ ก็คือราคารวมนะครับผมอ่ะทีนี้ครับสำหรับคนที่เคยทำตะกร้าสินค้ามาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการส่งอะไรมาครับ order ไอ ดี มาด้วย นะครับ order ไอ ดี มาด้วย สมมุตินะครับว่า อ่ะสมมุตินะ รายการสินค้า อ่ะ order ไอ ดี อ่ะนี่ครับ เปิด tag php นะครับ ผมประกาศตัวแปรชื่อว่า order ไอ ดี order underscore ไอ ดี เท่ากับ อ่ะ สองศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะนี่ครับ อ่ะนี่นะครับ และผมก็ echo ตัวแปร order ไอ ดี มาเลย อ่ะปิด semicolon ปิด tag php ให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะทำไมต้องประกาศตัวแปร เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กับ input ด้วยนะครับผม อ่ะนี่คือ order ไอ ดี แล้วก็ echo ตรงนี้เลย นะครับ อ่ะ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะให้ดูครับว่าเราจะเอาไปใช้ร่วมกับระบบอะไร อ่ะเห็นไหมครับ order ไอ ดี นะครับทีนี้ตัว order ไอ ดี นะครับ เราจะต้องส่งเป็น input ไปด้วย นะครับอ่ะถ้าแสดงตรงนี้ไปแล้วเราจะส่งเป็น input อะไร เราก็ต้องส่งเป็น input type hidden นะครับผมอ่ะ input type hidden นะครับ อ่ะนี่ครับ input type hidden ผมชอบไปไว้บน button นะครับอ่ะถ้าใครที่เคยลงคอร์สออนไลน์กับผมนะครับทุก input type hidden เอาไว้บน button ให้อยู่ที่เดียวกันทุกหน้านะครับที่มีการเรียกใช้ input นี้นะครับจะได้จำได้นะครับ button อยู่ตรงไหน input hidden อยู่ตรงนั้นนะครับสำหรับคนที่เคยลงคอร์สกับผมมานะแต่ไม่จำเป็นต้องทำตามผมเสมอไปนะครับคุณจะไว้ตรงไหนก็ได้แต่คุณต้องหาให้เจอนะครับผมอ่ะพิมพ์ input นะครับอ่ามือไม้สั่นนะครับ input แล้วก็ type เป็น hidden นะครับก็คือส่งเป็นแบบซ่อนไปแล้วก็ name ก็คือ order ไอ ดี แล้วก็ value ครับหรือว่า value ครับแล้วก็ php echo ตัวแปร order ไอ ดี ได้เลยอ่ะนี่ครับอ่ะนี่นะครับเราให้ดูโค้ดชัดๆอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ input type hidden name คือ order ไอ ดี order underscore id แล้วก็ส่ง value จากตัวแปร order ไอ ดี ไปซึ่งตัวแปรก็คือที่เราประกาศไว้เมื่อกี้ครับนี่ไงครับอยู่ตรงนี้นี่ครับนะครับผมอ่ะ save refresh ดูผลลัพธ์นะครับอ่ะที่เราลองส่งใหม่ครับอ่ะส่งแบบหนึ่งร้อยบาทคลิก confirm อ่ะเห็นไหมครับดูที่เรา print ด้านล่างที่ส่งข้อมูลมามีสาม input ด้วยกันนะครับก็จะมี send underscore type หนึ่งร้อยบาทก็คือส่งราคาส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ grand total ก็คือราคารวมนะครับราคารวมราคา order แล้วก็ราคาส่งแล้วก็ order ไอ ดี ก็คือ order ไอ ดี ที่เราจะส่งไปสำหรับอัปเดตข้อมูลในตาราง order ที่เราได้ทำไว้นะครับผมอ่ะก็พอได้ไอเดียนะครับสุดท้ายครับคุณอยากเข้าใจมากกว่านี้คุณก็ต้องลงมือทำนะครับทำตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปใช้ไม่ได้อยู่ดีคุณต้องลงมือทำให้เข้ากับระบบของคุณด้วยนะครับผมอ่ะ step ถัดไปครับระบบนี้เอาไปใช้กับระบบไหนหน้าไหนนะครับผมอ่ะสมมติว่าคุณสร้างเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ มาแล้วหนึ่งเว็บนะครับผมสมมติว่าคุณคลิกสั่งซื้ออ่ะนี่ครับคลิกสั่งซื้อนะครับเห็นไหมครับอันนี้หน้า confirm หรือว่าหน้ายืนยันการสั่งซื้อคุณของคุณยังไม่มีระบบที่เกี่ยวกับการคิดค่าส่งสินค้านะครับหรือว่าคำนวณค่าส่งสินค้านะครับอ่ะคุณคลิกยืนยันได้เลยนะครับอันนี้คือระบบที่ผมเคยทำไว้นะครับแต่ถ้าคุณต้องการเอาตัวเวิร์กช็อปที่ผมพาทำเมื่อกี้ครับมาใช้จะใช้หน้าไหนนะก็คือใช้หน้านี้ครับอ่ะ add to cart เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะวิ่งมาหน้า confirm หน้านี้เลยครับที่คุณจะเอามาใช้เห็นไหมครับคุณมีราคารวมแล้วนะครับคุณมีราคารวมแล้วนะครับคุณก็เอาหน้านี้มาใช้ได้เลยนี่ครับอ่ะสมมติว่าไอ้ตรงนี้เป็นรายการสินค้า นะครับ เนี่ยเหมือนตัวนี้เลยครับ ต่อไปคุณก็นะครับสร้างฟอร์มตรงนี้เพิ่ม นะครับผมโดยที่ โค้ดสำคัญย้ำอีกรอบหนึ่งครับ หนึ่ง มี input ให้คลิกเลือกว่าจะส่งแบบไหนราคาเท่าไหร่ สอง ราคารวม นะครับราคารวมก็ต้องมี ไอ ดี เหมือนกัน เพราะว่าต้องส่ง ไอ ดี มาแสดงข้อมูลนะครับเอา ไอ ดี ไปเช็คใน javascript แล้วก็ส่งมาแสดงข้อมูลใน ไอ ดี นี้ นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ javascript ด้านบนตรงนี้ครับที่มีการประกาศตัวแปรต่างๆแล้วก็สร้างเงื่อนไขในการเช็คว่า radio button ที่เราสร้าง input ขึ้นมาเนี่ยมีการคลิกแล้วหรือยังคลิกเลือกนะคลิกเลือกนะครับซึ่ง attribute ของการคลิกเลือกของ radio button คือเช็ค นะครับคือเช็ค นะครับผมอ่านี่ครับเช็คตัวนี้ครับเช็คมี ed ด้วยนะครับ อ่านะครับคุณมีกี่อันคุณก็ใส่เงื่อนไขให้ครบ นะครับผมอ่ะนี่ครับ โอเคนะครับสรุปง่ายๆคือเอามาใช้กับระบบ e-commerce ที่ยังไม่เคยมีการทำระบบคิดราคาส่ง นะครับก็คืออยู่ในหน้า confirm สินค้านั่นเอง นะครับก็คือหน้านี้นะครับคุณก็ดึงตัวแปร total นี่ครับที่มาจาก อ่ะราคารวมตรงนี้ครับ ไป echo แทนไอ้ สองพัน บาทตรงนี้ครับตรงที่เป็นตัวแปร price total นะครับก็ดึงมา echo ตรงๆได้เลย นะครับแล้วก็คุณสร้างเงื่อนไขนะครับการคิดราคาค่าส่งสินค้าอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็ส่งไปอัปเดตข้อมูลในตาราง order นะครับที่คุณได้ออกแบบไว้ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ลองไปทำดูครับอ่ะคลิปอาจจะนานนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าทำได้ก็เนาะเอาไว้ทำมาหากินในต่อในอนาคตได้นะครับโค้ดนี้เอาไว้ทำมาหากินได้นะครับอ่าหลายๆระบบยังไม่มีการคิดค่าส่งนะครับคุณก็อาจจะไปรับทำเพิ่มนะครับผมอ่ารับแก้ไขเพิ่มอะไรพวกนี้ก็ได้ค่าขนมมานะครับ และทีนี้ครับตัว source code อ่าตัว source code นะครับเราผมจะเอาขึ้นบนเว็บไซต์devbanbanให้แล้วก็แปะลิงก์ ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ ดูนะครับแล้วก็ทำตามนะครับจนจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับถ้ามีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะ พาทำเวิร์กช็อปแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเพราะว่าเรื่องการเรียนเขียนโปรแกรมนะครับเราหยุดไม่ได้เลยนะครับมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับเขียนระบบเสร็จแล้วนะครับใช้งานไปสักพักอ่ะก็ต้องมีการเพิ่มตรงนั้นเพิ่มตรงนี้นะครับผมอ่ะก็ฝากติดตามนะครับ Channel devbanbanด้วยนะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ